Skåne. Vad säger du?
You said that. You got color, you got color, color, color.
Djurgården. <laughs> Kallar Djurgården.
Yeah, is it? It is.
Ja, Djurgården.
Bra.
Bra.
You deliver in Gävle.
Nej.
Stockholm.
Stockholm.
Perfect.
Perfect. <laughs> ผู้บ่าวถามหาโอ้ยผู้บ่าวถามมาฉันผู้บ่าว say hello อยู่กอนดาเธอทีมอยู่กอนดาบ่เออฉันดอกเธออยู่แยบหล่ะบ่บ่ฉันอยู่สต็อกโฮล์มฉันดอกอ๋อโอเคโอเคข่อยมาหาแฟนคลับข่อยอยู่ไสน้อนางนี่เนาะอยู่ไสน้อเนาะอันข่อยอยู่สกายบาร์เทิงนี่พี่น้องผัวข่อยก็กิน อันนั้นเครื่องดื่มยงเทิงมาที่นี่เราเลยบอกว่าลงมาตารางเนี่ยย้ายข่อยอยากถ่ายรูปกับเจ้าสั่นเขาลงมาตารางหาแฟนคลับข่อย <laughs> ต่อจากคลิปนั่นล่ะอยู่ไสล่ะคือบ่เห็นล่ะนี่ข่อยมาหาแล้วแม่นบ่ <laughs> แม่น
โอ้ยดีใจ
ข่อย อุตส่าห์ลงมาข่อยอยู่สกายบาร์เทิง
เออ
ย่างลงมาสกายบาร์เทิงมันนี่มันสิขึ้นตรงนี้ล่ะ
จ้ะ
แต่ว่ามีสแตมป์อยู่
เออ
แฟนคลับซื้อพี่กิ๊กกันบ่สกิ๊กกันบ่จ้ะเออสกิ๊กที่คลิปอันนั้นล่ะให้เบิ่ง
จ้ะซื้อจริง อัน
พ่อกันพ่อบ่พี่เวอยู่
อันยายจอนอันยายจอนอันหมูเนาะหมูอยู่ไทย
บ่
อันข่อยมาพอยายนี้แล้วเด้อพี่บัตรพร้อมจุ๊บจุ๊บกัน เอ้
จุบจุบยายนี่
ย
เหม็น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 อย่ามาจุบเลย
โอ้ยดีใจดีใจดีใจ
เหม็นตะบกอเหม็นสตอ
โอ้ยจาง
เออ
มักคือเก่า
มาคือเกินบ่
จ้ามักคือเก่า
หากันจนพ่อ
เออแฟนหนู
บ่หากันจนพ่อเฮ้เฮ้ หากันจนพ่อ
โอ้ยดีใจดีใจหลายยาย
พ่อจะถ่ายรูปนำ
จ้า
เหนื่อยสุพี่น้องแฟนคลับ สวีเดนสวด ไปแล้วจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮโดบ๊ายบาย
เอาอีหลีได้บ่ได้คิดตัวมันบ่ย้ายกันย่างบันไดลงมา ข่อยก็ย่างบันไดลงมาเจ้าก็ไปอยู่ตารางมาพวกกันตารางพี่น้องไปแล้วค่ะ
จ้า